เพื่อสนองความต้องการของแฟนหนุ่ม สาววัยแรกแย้มอายุ 19 ปีที่ไม่มีเงิน ไปหลอกลวงลุงเขยของตัวเอง และถึงกับไปโกงแชมป์โอลิมปิก สุดท้ายแล้วทำแบบนี้ไปทำไมกันแน่ ในปี 2006 ที่ศาลแห่งหนึ่งในเขตซีเฉิงของปักกิ่ง นางแบบสาวสวยได้ตกเป็นจำเลย เพราะต้องสงสัยว่าเธอได้ฉ้อโกงเงินมา ซึ่งสิ่งที่รอเธออยู่ก็คือการลงโทษทางกฎหมาย และเด็กสาวที่อายุเพียง 19 ปีคนนี้ ก็แค่พยายามจะซื้อรถสปอร์ตให้กับแฟนหนุ่มของเธอ และแม้ว่าแฟนหนุ่มของเธอจะคืนรถหรูให้แล้วหลังจากนั้น พร้อมทั้งจ่ายค่าส่วนต่างให้ด้วยตัวเอง แต่ลุงเขยของเธอที่ถูกหลอกเงินมา 11.37 ล้านบาท ก็ยังบอกด้วยว่าเขาไม่ต้องการลงโทษเธอตามความผิดทางกฎหมาย และหวังว่าเธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่กฎหมายไม่ยอมปล่อยเธอไป โดยในที่สุดศาลก็ได้ตัดสินให้เธอจำคุก 10 ปีในข้อหาฉ้อโกง ช่วงอายุ 19-29 ปี เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอกลับต้องอยู่ในลูกกรงคนเดียวลำพัง สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ เด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าจางเซียว เกิดในกรุงปักกิ่ง พ่อของเธอเป็นวิศวกร ส่วนแม่เป็นหมอ และเธอก็เป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว พ่อแม่ก็รักลูกคนเดียวคนนี้มาตั้งแต่เด็กๆ พวกเขาทุ่มเทให้ทุกอย่างที่มี เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ลูกสาวของพวกเขาสามารถเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงและมีความสุข เพื่อปลูกฝังความสามารถของลูกสาว พ่อแม่ก็ไม่ลังเลที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อลงทะเบียนเรียนในชั้นเรียนที่น่าสนใจต่างๆ จางเซียวนั้นเป็นเจ้าหญิงในสายตาของเพื่อนร่วมชั้นของเธอ ในเวลานี้ครอบครัวของจางเซียวก็ไม่เคยคิดเลยว่า ความสวยงามนั้นก็มีด้านที่ไม่ดีอยู่ด้วย ในช่วงมัธยมต้น เพื่อที่จะดูแลชีวิตและการศึกษาของลูกสาวได้ดียิ่งขึ้น แม่ถึงกับลาออกจากงาน และกลายมาเป็นแม่บ้านเต็มตัว จางเซียวก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง ยังสอบเข้าเรียนในมัธยมปลายที่สำคัญได้สำเร็จ จางเซียวที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางคำชม มีทักษะในการดำรงชีวิตที่แย่มาก เธอรู้สึกเสมอว่าตัวเองเกิดมาแตกต่างจากคนอื่น บวกกับพันธุกรรมที่ดีจากพ่อแม่แล้ว หลังจากเรียนในระดับมัธยมปลาย ส่วนสูงของเธอก็เกิน 170 เซนติเมตร ผิวขาวหน้าตาดี รอยยิ้มก็หวาน บางครั้งเธอเห็นดาราบันเทิงในทีวี และคิดว่าเธอไม่ได้แย่กว่าพวกเขาเลย และสักวันหนึ่ง ตัวเองก็จะกลายเป็นดาราที่ดึงดูดความสนใจของทุกคนด้วย จางเซียวผู้เพ้อฝันถึงการเป็นดาราทุกวัน ใช้เวลามากเกินไปกับความสามารถของตัวเอง โดยทุกๆวันเธอจะต้องแต่งหน้าเป็นเวลา 2 ชั่วโมง และยังต้องฝึกเต้นอีกด้วย ในขณะที่นักเรียนคนอื่นๆกำลังเรียนหนังสืออย่างหนักเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย เธอกลับกำลังซื้อเสื้อผ้าอยู่ โดยเหตุนี้หลังจากเรียนจบมัธยมปลาย เธอจึงได้เข้าเรียนในสาขาศิลปะของมหาวิทยาลัยธรรมดาธรรมดาเท่านั้น พ่อแม่จึงกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเธอเป็นอย่างมาก แต่เธอกลับไม่สะทกสะท้าน คิดว่าตัวเองมีเงินทุน และหลังจากสำเร็จการศึกษาจะหางานเป็นนางแบบ หรือบางทีอาจจะถูกแมวมองมาทาบทาม และบางทีวันหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นดาราดัง จางเซียวไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การศึกษาของเธอ เธอไปเที่ยวไนท์คลับและบาร์กับเพื่อน 2-3 คนตลอดทั้งวัน รูปลักษณ์ของเธอนั้นเป็นแบบสาวหวานและน่ารัก บวกกับความสาวและสวย และแต่งตัวอย่างพิถีพิถันแล้ว ก็ได้ดึงดูดความสนใจของคนมากมายในตอนกลางคืน ซึ่งครั้งหนึ่ง แขกที่อยู่โต๊ะถัดไปได้เข้ามาเชิญเธอดื่มไวน์ และก็ได้ทิ้งนามบัตรเอาไว้ให้ โดยบอกว่าเธอสวยมาก และถามว่าเธอสนใจที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทของพวกเขาหรือไม่ ซึ่งปกติแล้วไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปทำงาน แค่ต้องไปบริษัทเมื่อมีการจัดงาน โดยมักจะร่วมมือกับแผนกประชาสัมพันธ์ของบริษัทในการถ่ายภาพโปสเตอร์ ส่งเสริมการขายอะไรแบบนั้น จางเซียวไปสัมภาษณ์ที่บริษัทสื่อหลายแห่งในช่วงวันหยุดฤดูร้อน แต่การเป็นนางแบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องทำงานเป็นเวลานานทุกวัน และมักจะต้องถ่ายภาพกลางแจ้งอีกด้วย และเมื่อเริ่มเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้เป็นครั้งแรก ก็แค่สามารถรับงานบางอย่างที่นางแบบคนอื่นๆไม่เต็มใจที่จะรับทำเท่านั้น อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้เธอก็มักจะเข้าและออกในสถานที่ระดับไฮเอนด์ และค่าครองชีพที่พ่อแม่ให้มานั้นก็เหลือไม่มากแล้ว เมื่อรู้สึกถึงแรงกดดันทางการเงิน จางเซียวจึงต้องยอมทำงานพาร์ทไทม์นี้ เนื่องจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งนี้ มีโครงการอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งที่เพิ่งถูกวางขายไปเมื่อเร็วๆนี้ จางเซียวจึงได้รับโอกาสมากมายในการปรากฏตัว และเธอก็ได้รับเงินจำนวนมาก ในเวลาเพียง2 เดือน จางเซียวใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการดูแลตัวเอง และยังคงเข้าและออกไนท์คลับอยู่ตลอดเวลา และก็ได้พบกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่สนใจเหมือนกับเธอ จากนั้นเธอก็ค่อยๆชินกับการหมกมุ่นอยู่ในบาร์ และก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียน เพื่อให้สนุกยิ่งขึ้น กลุ่มพี่น้องสาวๆของจางเซียว จึงได้จัดตั้งกลุ่มหาเพื่อน และแลกเปลี่ยนหัวข้อต่างๆในกลุ่มทุกวัน เช่นความงาม และการท่องเที่ยว ซึ่งสมาชิกมีทั้งที่เป็นทายาทเศรษฐี และลูกหลานของข้าราชการ พวกเขามักจะโพสต์กระเป๋าแบรนด์เนมที่เพิ่งซื้อมาใหม่ในกลุ่ม หรือแฟนหนุ่มซื้อสร้อยคอให้ตัวเอง หรือไม่ก็เดินทางไปต่างประเทศ และซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยมากมาย ส่วนจางเซียวก็ไม่มีอะไรจะพูดในนั้น เพราะเธอเองเป็นผู้หญิงที่มาจากครอบครัวธรรมดา และเธอก็ไม่ใช่คนระดับเดียวกับคนเหล่านั้น เธอใช้รายได้ก้อนแรกของเธอไปหมดแล้ว และเมื่อเร็วๆนี้บริษัทก็ได้หมดกิจกรรมไปแล้วด้วย ซึ่งตามสัญญาแล้ว เธอไม่มีเงินเดือนพื้นฐาน เมื่อเธอรู้สึกว่าเธอไม่สามารถอยู่ในแวดวงนี้ได้ ในตอนที่เธอกำลังกังวลอยู่ ลุงเขยก็ได้โทรมาบอกว่าอยากซื้อบ้านในปักกิ่ง และขอให้เธอช่วยดูให้ด้วย หลังจากที่จางเซียวได้ฟังคำพูดของลุงของเธอ ทันใดนั้นก็มีแผนการที่กล้าหาญขึ้นมาทันที โดยบอกลุงว่าเธอทำงานให้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ และยังโชว์สัญญารับรองของเธอให้ลุงดูอีกด้วย บอกว่าเธอมีวิธีหาส่วนลด ลุงของจางเซียวกับพ่อแม่ของเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอด โดยไม่เคยสงสัยในสิ่งที่จางเซียวพูดเลย และเขาก็ได้โอนเงิน 11.37 ล้านบาท มาให้กับจางเซียวเป็นครั้งแรกภายในไม่กี่วัน และขอให้เธอได้รับส่วนลดพิเศษโดยเร็วที่สุด และจางเซียวก็เข้าบาร์ทุกวัน จนเกือบจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว เธอมองไปที่ภาพถ่ายที่ส่งมาจากพี่น้องสาวๆในกลุ่ม ซึ่งทั้งหมดคือกระเป๋าแบรนด์เนมที่ดีไซน์สวยงาม และสร้อยคอราคาแพง เธอจึงเกิดไอเดียขึ้นมา ยังไงซะลุงของเธอก็ไม่ได้ซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัย ดังนั้นถ่วงเวลาไปสักพักดีกว่า เอาเงินมาใช้เองสักนิด แล้วค่อยคืนให้เขาในภายหลังก็ได้แล้ว ตอนแรกจางเซียวเอาเงินออกมาใช้แค่10,000กว่าบาท ซึ่งไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการรีบจ่ายบิลตอนกินข้าวกับเพื่อนๆ เพื่ออวดตัวเองเท่านั้น นานๆเข้า สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถเติมเต็มความพอใจของเธอได้ เธอเริ่มเข้าร้านเสริมสวยระดับไฮเอนด์หลายแห่ง และในบางครั้ง เธอก็ได้ใช้เงินไปถึง 300,000 บาทในคืนเดียว แต่เธอไม่ได้รู้สึกแย่เรื่องเงินนี้เลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินของเธอ และเธอก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายคืนใดๆ พวกพี่น้องสาวๆของเธอก็ยังสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเธอ และได้พูดติดตลกว่า เธอไปรู้จักเขากับทายาทเศรษฐีคนหนึ่งเขาแล้วหรอ โดยไม่คาดคิดว่าจางเซี่ยวจะไม่ปฏิเสธ และยังบอกอีกว่าแฟนของเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก จางเซี่ยวเผลอโอ้อวดออกไป แต่เธอก็คาดไม่ถึงว่าหลังจากนั้นไม่กี่วัน มันก็จะกลายเป็นความจริง ในคืนหนึ่งที่กำลังร้องเพลงอยู่กับเพื่อนๆ แสงไฟก็ได้ส่องลงมาที่หนุ่มหล่อรูปร่างสูงคนหนึ่ง ครั้งแรกที่ทั้งสองพบกันดูเหมือนพวกเขาจะดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยบางสิ่ง หลังจากพูดกันสั้นๆ เธอก็ได้รู้ว่าชื่อของเขาก็คือเสี่ยวเฟิง เป็นผู้เล่นในทีมเทเบิลเทนนิสของปักกิ่ง และซ้อมอยู่ในทีมชาติ จางเซียวชอบผู้ชายที่มีกล้ามเนื้ออยู่บนร่างกายแบบนักกีฬามาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเสี่ยวเฟิงที่พูดจาอย่างสุภาพ และครอบครัวก็มีฐานะ ทั้งสองจึงได้ทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้กัน และในไม่ช้าก็เริ่มออกเดทกัน โดยจางเซียวมักจะพาเสี่ยวเฟิงไปงานเลี้ยงของพี่น้องสาวๆเหล่านั้น และเสี่ยวเฟิงก็ใจกว้างมากทุกครั้งที่ไปกับเธอ ทำให้เธอมีเกียรติมาก เสี่ยวเฟิงรู้สึกดีมากกับจางเซียว และมักจะซื้อของขวัญให้กับเธอ ซึ่งราคาของขวัญก็มักจะมีราคาแพง และเมื่อเวลาผ่านไป จางเซียวก็เกิดความรู้สึกต่ำต้อยอีกครั้ง เธอรู้สึกว่าภูมิหลังทางครอบครัวของเธอไม่ดีเท่ากับแฟนหนุ่มของเธอ และกลัวที่จะสูญเสียเขาไป ดังนั้นเธอจึงได้บอกเสี่ยวเฟิงว่าพ่อของเธอทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้ก็เพิ่งพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้พร้อมสำหรับการขายอยู่ในปักกิ่ง นอกจากนี้เมื่อทั้งสองออกไปใช้จ่ายเงิน จางเซียวก็มักจะไม่ปล่อยให้เสี่ยวเฟิงจ่ายบิลเองเสมอ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอมีพ่อที่ร่ำรวยจริง และก็เริ่มพาเสี่ยวเฟิงไปที่สถานที่บริการระดับไฮเอ็นด์หลายแห่ง เงิน10 ล้านบาทที่ลุงเขยให้มานั้น ก็ถูกใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งโดยไม่รู้ตัว แต่จางเซียวก็ไม่ประมาทแต่กลับเข้าสู่สถานะพิเศษ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะลืมสถานการณ์ที่แท้จริงของเธอ และคิดว่าตัวเองได้กลายเป็นคนรวยไปแล้วจริงๆ ทั้งสองรู้จักกันมาครึ่งปีแล้ว และเสี่ยวเฟิงก็ได้ใช้เงินจำนวนมากไปกับจางเซียว โดยมอบเครื่องประดับราคาแพง และกระเป๋าแบรนด์เนมให้เธอทุกประเภท เสี่ยวเฟิงมีเป้าหมายเล็กๆอยู่ตลอด นั่นคือซื้อปอร์เช่ให้กับตัวเองเมื่อเขามีเงิน แต่รถปอร์เช่ที่ราคาถูกที่สุดก็มีราคาสูงกว่า2 ล้านบาท ซึ่งคนทั่วไปไม่สามารถซื้อหรือขับมันได้ แน่นอนว่าผู้ชายต่างก็ชอบรถหรูกันทั้งนั้น แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของเสี่ยวเฟิง เพราะเขาพูดถึงมันหลายครั้งต่อหน้าของจางเซียว จางเซียวที่กำลังตกอยู่ในความรักก็คิดว่า ในฐานะแฟนที่ดี เธอจะต้องเติมเต็มความปรารถนาของแฟนหนุ่มให้ได้ แต่เงินที่ฉ้อโกงจากลุงเขยก็กำลังจะหมดลง แล้วเงินที่เหลือมาจากไหน เธอตั้งเป้าไปที่ลุงของเธออีกครั้ง โดยโกหกว่าเธอสามารถสั่งห้องเพิ่มได้อีกชุด ลุงเขยจึงได้โอนเงินมาให้อีกล้านบาทอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้เรื่องเงินส่วนใหญ่ได้รับการจัดการแล้ว แต่รถปอร์เช่ที่เธอและแฟนหนุ่มกำลังดูอยู่นั้นราคาแพงกว่าเงินที่มีอยู่ แล้วเงินที่เหลือไปยืมมาจากไหนกันนะ ในตอนที่จางเซี่ยวคุยโทรศัพท์กับลุงเรื่องการซื้อบ้าน เสี่ยวเฟิงก็ได้ยินด้วย และเสี่ยวเฟิงก็จำได้ว่าโค้ชของเขาต้องการซื้อบ้านเช่นกัน ซึ่งหากเขาสามารถให้โค้ชซื้อบ้านราคาถูกและสะดวกสบายผ่านความสัมพันธ์ของเขา เขาก็จะไม่ต้องเป็นผู้ฝึกซ้อม และสามารถได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้เล่นเต็มรูปแบบได้หรือไม่ เสี่ยวเฟิงจึงได้ขอให้จางเซี่ยวช่วยในทันที จางเซี่ยวจำได้ว่าเธอได้คุยโวต่อหน้าของเสี่ยวเฟิงว่าเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยธรรมชาติแล้วคำขอนี้จากแฟนหนุ่มนั้นไม่สามารถปฏิเสธได้ เสี่ยวเฟิงจึงบอกว่าเขาจะพาเธอไปงานเลี้ยง เมื่อมาถึงในงาน ปรากฏว่าเป็นงานเลี้ยงรวมตัวของผู้ฝึกซ้อมของทีมเทเบิลเทนนิสแห่งชาติ ไม่กี่วันต่อมา แชมป์โลกอย่างจางยีนิง และหวังดีชิน รวมทั้งโค้ชโจของทีมเทเบิลเทนนิสก็ได้มาหาเธอ และบอกให้จางเซียวช่วยซื้อบ้านราคาประหยัดให้กับพวกเขาด้วย และน่าแปลกที่เธอตอบตกลง ด้วยเหตุนี้จางเซียวจึงปลอมแปลงสัญญา และได้รับเงินมัดจำและเงินดาวน์มามากกว่า 5 ล้านบาทจากแชมป์โลกหลายคนอย่างต่อเนื่อง และซื้อรถสปอร์ตปอร์เช่ราคา 7.5 ล้านบาทให้กับเสี่ยวเฟิง แต่คราวนี้สิ่งต่างๆไม่ได้ง่ายเหมือนกับการจ่ายเงินคืน เพราะจางเซียวไม่เพียงแต่สัญญาด้วยวาจาว่าจะช่วยอีกฝ่ายซื้อบ้านเท่านั้น แต่ยังปลอมแปลงตราประทับและสัญญา แสวงหาผลประโยชน์อย่างผิดกฎหมาย ซึ่งไม่สำคัญว่าจางเซียวจะคืนเงินให้หรือไม่ เพราะในทางกฎหมายแล้ว การกระทำของเธอถือเป็นการก่ออาชญากรรม โค้ชโจรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากได้รับสัญญาปลอมของเธอมา จึงรีบไปที่ฝ่ายขายที่เธอโทรมาสอบถาม และพบว่าเลขที่บ้านที่อยู่ในสัญญาได้ถูกขายไปแล้ว และเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ได้มีลูกสาวที่ชื่อว่าจางเซียว โค้ชโจจึงโกรธและรีบโทรแจ้งตำรวจทันที และการหลอกลวงที่น่าขันนี้ก็ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เมื่อตำรวจมาตามหาจางเซียว เธอก็กำลังฉลองวันเกิดครบรอบ 19 ปีอยู่ในบาร์ พร้อมกับเหล่าพี่น้องสาวๆและแฟนหนุ่มของเธอ โดยแฟนหนุ่มของเธอได้มอบแหวนเพชรแวววาวเม็ดใหญ่ให้กับเธอ เธอยังจมอยู่กับความหวานอันยิ่งใหญ่ และเมื่อตำรวจทั้งหมดมาหาเธอ เธอก็งง และก็ไม่รู้ว่าตัวเองก่ออาชญากรรมอะไรเอาไว้ เพราะความฟุ้งเฟ้อของจางเซียว เธอจึงหลอกญาติและเพื่อนมากกว่า 20 ล้านบาท ซึ่งนอกจากปอร์เช่แล้ว ก็ยังมีเงินเหลืออยู่ไม่ถึง 2 ล้านบาท ในช่วงเวลาสั้นๆที่ไม่ถึง 1 ปีนี้ เธอได้ใช้เงินไปแล้ว 18 ล้านบาทเต็มๆ เพียงแต่ว่าเธอไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรมากนัก และเมื่อต้องเผชิญกับการสอบสวนของตำรวจ เธอจึงสารภาพว่าได้กระทำความผิดจริง พ่อแม่ของจางเซียวต่างก็รู้สึกสายไปแล้วที่จะเสียใจ โดยเฉพาะแม่ของจางเซียว เธอเชื่อว่าเหตุผลที่ลูกสาวของเธอเป็นเช่นนี้ ก็เป็นเพราะเธอไม่ตักเตือนและให้การศึกษาที่ดีมากพอกับลูก ดังนั้นจางเซียวจึงไม่ได้ตระหนักถึงราคาของความโลภและความฟุ้งเฟ้อ ในขณะเดียวกัน เธอก็ยังร้องไห้หลายครั้งและวิงวอนให้ผู้พิพากษาลงโทษจางเซียวเบาๆก็พอ ในช่วงที่เกิดเรื่องขึ้น เสี่ยวเฟิงก็เพิ่งได้รู้ว่าแฟนสาวของเขานั้นโกหกเขา เธอไม่ใช่ทายาทเศรษฐีที่ร่ำรวยเลย ทั้งยังไม่มีทางที่จะช่วยโค้ชและเพื่อนร่วมทีมของเขาซื้อบ้านได้ ดังนั้นเขาจึงไม่เคยมาเจอหน้าจางเซี่ยวอีกเลย โชคดีที่เขาคืนรถปอร์เช่กลับมาให้เธอ ซึ่งเป็นเงินที่เพียงพอที่จะจ่ายคืนโค้ชโจ จางอีนิงและหวังหลีฉินได้ จากนั้นก็ยังเป็นหนี้ลุงเขยอีกจำนวนหนึ่ง แต่ลุงเขยกลับไม่สนใจ ดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้จางเซี่ยวรับผิดชอบ และแม้จากมุมมองของเหยื่อแล้ว เขาก็ยังขอให้ผู้พิพากษาไม่บอกผลที่ร้ายแรงเกินไป อย่างไรก็ตาม กฎหมายก็ไม่อนุมัติ และจางเซี่ยวที่ก่ออาชญากรรมก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว จางเซี่ยวฉ้อโกงเงินจำนวนมหาศาลถึง 18 ล้านบาท นั่นคือเรื่องจริง และแม้ว่าลุงของเธอจะแสดงการให้อภัยเธอตั้งแต่เนิ่นๆ และเธอก็ยังคืนเงินให้กับเหยื่อรายอื่นๆหมดแล้ว แต่เธอก็ยังคงต้องชดใช้ความผิดของเธอ โดยศาลเห็นทัศนคติที่ดีของเธอต่อการรับสารภาพผิด จึงตัดสินให้เธอจำคุก 10 ปี และปรับ 50,000 บาท จางเซียวยอมรับผลนี้อย่างใจเย็น แต่เธอก็ยังคงคิดถึงเสี่ยวเฟิง ซึ่งหลังจากผลออกมาแล้ว เธอก็ยังโทรไปหาเสี่ยวเฟิง เพราะต้องการได้ยินเสียงปลอบโยนของเสี่ยวเฟิง แต่เสี่ยวเฟิงก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ ซึ่งปลายสายของโทรศัพท์นั้นก็เป็นเสียงของผู้หญิง และอ้างว่าเป็นแม่ของเสี่ยวเฟิง โดยบอกว่าพวกเขาไม่รู้จักกับจางเซียว และหลังจากนั้นไม่นาน เสี่ยวเฟิงก็ได้ขอให้คนอื่นช่วยเอาแหวนเพชรที่เขามอบให้กับจางเซียวคืนมา เด็กดีที่ได้รับคำชมเชยมาตั้งแต่เด็ก กลายเป็นนักต้มตุ๋นที่ถูกขังเป็นเวลา10 ปีเพราะความรัก และจางเซียวก็พังทลายลงแบบนี้ เธออยู่ลำพังคนเดียวในคุกเสมอมา นับวันก็ยิ่งไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา และปิดกั้นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ และแม้ว่าเธอจะคบกับเสี่ยวเฟิงมาเป็นเวลา 98 วันเท่านั้น แต่เธอก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักจริงๆ ซึ่งนอกจากเงินจำนวนมากแล้ว ก็ยังมีรอยสักที่เธอต้องทนต่อความเจ็บปวด ที่ตอนนี้มันได้กลายเป็นเครื่องหมายของความรักที่ไร้สาระของเธอ เมื่อผู้คุมเรือนจำเห็นสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาจึงมักจะริเริ่มพูดคุยกับเธอ เพื่อช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น ผู้คุมเรือนจำจัดให้เธอเป็นหัวหน้าทีม และต่อมาก็กลายมาเป็นผู้ประกาศข่าววิทยุในเรือนจำ โดยอาศัยความเชี่ยวชาญของเธอ ในขณะที่ตระหนักได้ถึงความผิดพลาดของตัวเอง จางเซี่ยวก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแข็งขัน และทำงานให้เสร็จอย่างจริงจัง ดังนั้นเธอจึงได้รับการลดโทษเป็นเวลา10 เดือน และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ถูกจำคุกที่ได้มีโอกาสได้โอบกอดแม่ของเธอ แม่น้ำตาคลอเบ้าด้วยความตื่นเต้น และจางเซี่ยวก็ตื้นตันเช่นกัน แต่เมื่อรู้ผลลัพธ์ในวันนี้แล้ว เธอก็น่าจะฟังแม่ตั้งแต่แรก แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมองไปข้างหน้า รอวันที่จะได้ออกไป และจะใช้ชีวิตอย่างมั่นคง และกตัญญูต่อพ่อแม่ ตอนนี้จางเซียวได้รับอิสรภาพมานานแล้ว หลังจากสายไปหลายปี เธอก็ได้กลับเข้าสู่ชีวิตปกติอีกครั้ง แต่ชีวิตของคนคนหนึ่งมีได้สักกี่สิบปีกันล่ะ สำหรับความต้องการส่วนตัว และการกระทำที่ไม่คำนึงถึงผลลัพธ์จะต้องถูกลงโทษในที่สุด จางเซียวไม่เพียงแต่ต้องสูญเสียความรักไป แต่ยังสูญเสียเวลา10 ปีที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอไปอีกด้วย สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ